สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ยินดีต้อนรับท่านผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์เขตตรวจราชการที่ 8 และ 9 และขอเชิญรับชมสรุปแผนผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรีมีโครงสร้างอัตรากำลังประกอบด้วย นางสาวกัญญารัตน์ ซ้ายพัฒน์สหกรณ์จังหวัดชลบุรีเป็นผู้บริหารสำนักงาน ฝ่ายบริหารทั่วไปมีนางสาวนงคานมามิดาดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์มีนางนันทนาแสงสว่างดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์มีนางศรีจันยาเสริฐศิริวิรัตน์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์มีนายณัฐพลทรงเจริญดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มตรวจการสหกรณ์มีนางสาวพิมลมาศศรีมหาชาติดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1มีนางสาวมลฤดีบัวงามดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2มีนายศึกษาปานศรีดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์3มีนายกิติศักดิ์อยู่วัฒนาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์4มีนางสาวชลัยรัตน์เชื้อเมืองพานดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ พนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 10 คนแบ่งเป็น พนักงานขับรถยนต์ราชการจำนวน 6 คน พนักงานทำความสะอาดจำนวน 2 คน และพนักงานรักษาความปลอดภัยจำนวน 2 คน ในปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ตามที่ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์มีนโยบาย 7 ด้าน สำนักงานได้นำนโยบายมาเป็นแนวทางการขับเคลื่อนงาน โครงการผ่านกลุ่มงานและกลุ่มส่งเสริม ร่วมกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งประกอบด้วยสหกรณ์จำนวนทั้งสิ้น 115 แห่งแบ่งเป็นดำเนินงานจำนวน 100 แห่ง อยู่ระหว่างเลิกและชำระบัญชีจำนวน 15 แห่ง กลุ่มเกษตรกรจำนวนทั้งสิ้น 25 แห่งแบ่งเป็นดำเนินงานจำนวน 23 แห่ง อยู่ระหว่างเลิกและชำระบัญชีจำนวน 2 แห่ง สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2568 ตามความรับผิดชอบของแต่ละกลุ่มฝ่ายดังนี้ ฝ่ายบริหารทั่วไป 1. การจัดทำแผนปฏิบัติงานและงบประมาณรายจ่ายประจำปี และผลการเบิกจ่ายงบประมาณปีพ.ศ. 2568 จังหวัดชลบุรีได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 เรียบร้อยแล้ว จังหวัดชลบุรีได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น 8,341,830 บาท จัดสรรมาแล้วเป็นเงิน 4,847,750 บาท ผลการเบิกจ่ายภาพรวมแยกตามประเภทงบรายจ่ายเทียบกับงบประมาณที่ได้รับ ข้อมูลณวันที่ 10 มีนาคม 2568 สรุปได้ดังนี้ งบดำเนินงานเบิกจ่ายได้ร้อยละ 69.67 งบบุคลากรเบิกจ่ายได้ร้อยละ 100 งบเงินอุดหนุนเบิกจ่ายได้ร้อยละ 100 สรุปภาพรวมทุกประเภทงบรายจ่ายเทียบกับงบประมาณที่ได้รับเบิกจ่ายได้ร้อยละ 84.13 ด้านการพัฒนาบุคลากรของสหกรณ์และบุคลากรของกรมส่งเสริมสหกรณ์ การพัฒนาบุคลากรของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรเป้าหมาย ได้เข้าร่วมโครงการอบรมของกรมส่งเสริมสหกรณ์และโครงการต่างๆของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ในส่วนของพัฒนาบุคลากรของสำนักงาน ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล IDP การจัดการองค์ความรู้และนวัตกรรม KM&IM ซึ่งจังหวัดชลบุรีได้ดำเนินการจัดประชุมคณะทำงาน ทีมการจัดทำองค์ความรู้และนวัตกรรม KM&IM โดยได้ร่วมกันพิจารณาคัดเลือกหัวข้อองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับบุคลากร ได้แก่เรื่อง แนวทางการแก้ไขข้อบังคับตามกฎกระทรวง กำหนดลักษณะวัตถุประสงค์ และขอบเขตแห่งการดำเนินกิจการของสหกรณ์แต่ละประเภท ที่จะรับจดทะเบียน พ.ศ. 2567 นอกจากนี้ บุคลากรได้เข้ารับการอบรมโครงการต่างๆ ของกรม รวมถึงสมัครเข้ารับการอบรมออนไลน์ตามความสมัครใจ 3. โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานสำนักงานสหกรณ์จังหวัด จังหวัดชลบุรีได้ดำเนินงานโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานที่เหมาะสม และเอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงาน อาทิเช่น การประกาศนโยบายการพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสำนักงาน การออกกำลังกายเป็นประจำ การจัดทำคำสั่งคณะทำงาน และกำหนดแผนกิจกรรมโครงการเรียบร้อยแล้ว เป็นต้น กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ ผลงานที่ดำเนินการขับเคลื่อนผ่านผลผลิตโครงการดังนี้ 1. เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ จังหวัดชลบุรีได้รับจัดสรรเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ทั้งโครงการปกติและโครงการพิเศษ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 30 ล้านบาท ปัจจุบันได้จัดประชุมพิจารณาและอนุมัติเงินกพส.แล้ว เป็นจำนวนเงิน 12.5 ล้านบาท อยู่ระหว่างจัดทำสัญญาและโอนเงินให้สหกรณ์ สำหรับเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร ได้รับจัดสรรในปี 2567 จำนวน 1.16 ล้านบาท จัดสรรให้กลุ่มเกษตรกร 2 กลุ่ม ปัจจุบันกลุ่มเกษตรกรทั้งสองแห่งชำระเงินครบตามกำหนด และจากการสำรวจผู้ประสงค์เข้าร่วมโครงการปี 2568 มีกลุ่มเกษตรกรมีความประสงค์ยื่นขอ 1 แห่งได้แก่ กลุ่มเกษตรกรทำนามาบโป่ง 2. พัฒนาสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งชั้น 1 ชั้น 2 สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้รับการส่งเสริมและพัฒนาให้มีความเข้มแข็งตามศักยภาพ ตามแนวทางระบบส่งเสริมสหกรณ์ CPS ส่งผลให้ในปี 2567 สหกรณ์มีความเข้มแข็งในระดับ 1 และระดับ 2 คิดเป็นร้อยละ 70.70 กลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งในระดับ 2 คิดเป็นร้อยละ 73.91 และในปี 2568 การกรอกข้อมูลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เป้าหมายรอบที่ 1 ผ่านระบบรายงานและประเมินความเข้มแข็งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรครบถ้วนตามกำหนดแล้ว ดังนี้ 3. การจัดทำงบการเงินประจำปีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรภายใน 30 วัน สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีปีบัญชีเดือนเมษายนถึงธันวาคม 2567 สามารถปิดบัญชีได้ภายใน 30 วัน ผลดำเนินงานของสหกรณ์คิดเป็นร้อยละ 75.82 กลุ่มเกษตรกรคิดเป็นร้อยละ 89 4. ฟื้นฟูสหกรณ์ที่ขาดทุนสะสม สหกรณ์ที่ขาดทุนสะสมที่เป็นเป้าหมายต้องจัดทำแผนปรับปรุงการดำเนินงานปี 2568 ประกอบด้วย สหกรณ์กองทุนสวนยางอำเภอบ่อทองจำกัด และสหกรณ์ออมทรัพย์พยัคฆ์น้อยจำกัด โดยเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2568 จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำทบทวนแผนปรับปรุงการดำเนินงานสหกรณ์ฉบับล่าง ณ สหกรณ์ออมทรัพย์พยัคฆ์น้อยจำกัด สำหรับสหกรณ์กองทุนสวนยางอำเภอบ่อทองจำกัด มีแผนดำเนินโครงการช่วงเดือนเมษายน 5. การแก้ไขปัญหาหนี้สมาชิกของสหกรณ์ซึ่งขับเคลื่อนผ่านโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินและพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรด้วยระบบสหกรณ์ สหกรณ์เป้าหมายจำนวน 4 สหกรณ์ได้แก่ สหกรณ์การเกษตรเมืองชลบุรีจำกัด สหกรณ์บริการพานทองจำกัด สหกรณ์แท็กซี่พัฒนาบ่อทองจำกัด และสหกรณ์แท็กซี่โลมาพัทยาจำกัด ปัจจุบันดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงานทีมโค้ชคัดเลือกพร้อมชี้แจงโครงการกับสหกรณ์เป้าหมายแล้ว และเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2568 มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการการบริหารจัดการหนี้และส่งเสริมอาชีพ และคลินิกแก้หนี้ 6. จำนวนสหกรณ์ที่มีทุนการดำเนินงานมากกว่า 100 ล้านบาท มีแอปพลิเคชันเพื่อให้สมาชิกใช้ตรวจสอบข้อมูลทางการเงินของสมาชิก การแนะนำส่งเสริมการใช้แอปพลิเคชันของสหกรณ์ สหกรณ์ที่มีทุนดำเนินงานมากกว่า 100 ล้านบาท จำนวนทั้งหมด 26 แห่ง เป็นสหกรณ์ที่มีการใช้แอปพลิเคชันแล้วจำนวน 23 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 88.46 สหกรณ์ที่มีทุนดำเนินงานต่ำกว่า 100 ล้านบาท จำนวนทั้งหมด 74 แห่ง เป็นสหกรณ์ที่มีการใช้แอปพลิเคชันแล้วจำนวน 28 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 37.84 7. โครงการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกร ซึ่งแบ่งกลุ่มเป้าหมายเป็นสหกรณ์ภาคการเกษตรจำนวน 3 แห่ง และสหกรณ์นอกภาคการเกษตรจำนวน 9 แห่ง โดยมีกิจกรรมเพื่อรักษาและยกระดับความเข้มแข็ง อาทิ เมื่อวันที่ 3 และ 6 มีนาคม 2568 จัดกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิก การแก้ไขปัญหาการปิดบัญชีของสหกรณ์ การยกระดับการควบคุมภายในสหกรณ์ เป็นต้น 8. โครงการพัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนสหกรณ์เคหสถาน ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงอย่างยั่งยืน สหกรณ์เป้าหมายได้แก่ สหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงเขาน้อยพัทยาจำกัด อยู่ระหว่างประสานหน่วยงานเพื่อการพัฒนาการเชื่อมโยงธุรกิจ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ ผลงานที่ดำเนินการขับเคลื่อนผ่านผลผลิตโครงการดังนี้ 1. การตลาดนำการผลิต ยกระดับการทำเกษตรแบบดั้งเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัย ตามแนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ เพื่อยกระดับศักยภาพของเกษตรกร สถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็ง ผ่านแผนบูรณาการการขับเคลื่อนในโครงการต่างๆ เช่น โครงการแปรรูปสินค้าเกษตร โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ในการสนับสนุนอุปกรณ์การตลาด และอบรมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรสมาชิกต่อไป 2. การส่งเสริมปริมาณธุรกิจสหกรณ์ ปริมาณธุรกิจสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรตามตัวชี้วัดร้อยละ 2 ปริมาณธุรกิจสะสม 5 เดือนเปรียบเทียบข้อมูลในช่วงเดือนเดียวกันกับปีที่ผ่านมา สหกรณ์ในภาคจำนวน 17 แห่ง ปริมาณธุรกิจลดลงร้อยละ 2.28 สหกรณ์นอกภาค 84 แห่ง ปริมาณธุรกิจลดลงร้อยละ 0.07 กลุ่มเกษตรกร 23 แห่ง ปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 84.89 3. การเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนระหว่างเครือข่ายสหกรณ์เป็นห่วงโซ่ เพื่อกระจายสินค้าคุณภาพของสหกรณ์ มีการเชื่อมโยงสินค้าเป้าหมายมูลค่าการเชื่อมโยงปี 2568 ไม่น้อยกว่า 100 ล้านบาท โดยมีสหกรณ์เป้าหมายจำนวน 6 แห่ง สำหรับผลการเชื่อมโยงระหว่างเครือข่าย ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 มูลค่ารวม 91.39 ล้านบาทเศษ คิดเป็นร้อยละ 91.39 4. โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร สหกรณ์เป้าหมายคือ สหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัด ผลการดำเนินงานจัดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาองค์ความรู้และเพิ่มศักยภาพการดำเนินงานของสหกรณ์ในหลักสูตร การส่งเสริมการตลาดและการขายสินค้าผ่านระบบออนไลน์จำนวน 1 วัน ให้กับสหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัด เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2568 5. โครงการยกระดับสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร สหกรณ์เป้าหมายคือ สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกจำกัด ซึ่งได้เข้ารับการอบรมผ่านระบบ Zoom Meeting ในหลักสูตรการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรยุคใหม่ ที่จัดโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 6. โครงการส่งเสริมการเป็นหุ้นส่วนเศรษฐกิจกับภาคเอกชน ของสหกรณ์และชุมนุมสหกรณ์เดินรถ สหกรณ์เป้าหมาย 3 แห่งคือ สหกรณ์เดินรถพัทยาจำกัด สหกรณ์แท็กซี่โลมาพัทยาจำกัด สหกรณ์แท็กซี่พัฒนาบ่อทองจำกัด กำหนดจัดประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาศักยภาพสหกรณ์เพื่อยกระดับสหกรณ์และชุมนุมสหกรณ์เดินรถ สู่การเป็นหุ้นส่วนเศรษฐกิจกับภาคเอกชนในวันที่ 18 19 20 เดือนมีนาคม 2568 7. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพอาหารสัตว์ในสหกรณ์ สหกรณ์เป้าหมาย สหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัด และสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ชลบุรีจำกัด ผลการดำเนินงาน ดำเนินการสำรวจและจัดทำข้อมูลธุรกิจอาหารสัตว์ของสหกรณ์ผู้ผลิตวัตถุดิบอาหารสัตว์ และสหกรณ์ที่มีโรงงานแปรรูปอาหารสัตว์ ตามแนวทางที่กำหนด รวมทั้งการบริหารจัดการธุรกิจอาหารสัตว์ของสหกรณ์เพื่อลดต้นทุน พร้อมประสานเข้าร่วมประชุมการพัฒนาอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุนให้แก่สหกรณ์ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 8. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิตและการขนส่งของสหกรณ์เพื่อเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการ สหกรณ์เป้าหมาย สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธ.ก.ส. ชลบุรีจำกัด จัดหาสินค้ามาจำหน่าย ดำเนินการประสานสหกรณ์เข้าร่วมประชุมออนไลน์ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 28-29 มกราคม 2568 เรื่องการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านกระบวนการโลจิสติกส์ของสินค้าแต่ละประเภท 9. โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป้าหมายสมาชิกแปลงใหญ่สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรจำนวน 2 แปลงได้แก่ 1. แปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี 2. แปลงใหญ่ยางพาราอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี และสมาชิกแปลงใหญ่ที่จะตั้งขึ้นปี 2566 จำนวน 1 แปลงได้แก่ แปลงใหญ่ยางพาราอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี กำหนดจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ให้กับแปลงใหญ่ สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรจังหวัดชลบุรีประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 เพื่อให้ความรู้เรื่องการให้น้ำแบบหยดน้ำใต้ผิวดินในแปลงปาล์มน้ำมัน เพื่อให้สมาชิกแปลงใหญ่นำไปประยุกต์ใช้ในแปลงการผลิตเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตต่อไป 10. โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนของสถาบันเกษตรกรและสมาชิก กิจกรรมหลัก ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับมาตรฐานและสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าชุมชน สหกรณ์เป้าหมายคือ สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอหนองใหญ่คทช.จำกัด พัฒนาผลิตภัณฑ์ได้แก่สเปรย์กระดูกไก่ดำ โดยสมาชิกสหกรณ์ได้เข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ ภายใต้โครงการประชุมการขับเคลื่อนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนของสถาบันเกษตรกรและสมาชิก เพื่อสร้างองค์ความรู้และพัฒนาศักยภาพด้านการสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลิตภัณฑ์ชุมชนของสถาบันเกษตรกรและสมาชิก ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ไปแล้วเมื่อวันที่ 14-15 มกราคม 2568 11. โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร พื้นที่เป้าหมายสหกรณ์จำนวน 2 แห่งคือ สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอหนองใหญ่คทช.จำกัด สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอบ่อทองคทช.จำกัด และพื้นที่ป่าคลองตะเคียนจำนวน 1 แห่ง ดำเนินการจัดประชุมคณะทำงานด้านส่งเสริมและพัฒนาอาชีพระดับจังหวัดไปแล้วจำนวน 1 ครั้ง เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2568 โดยเพื่อนำเสนอแผนการปฏิบัติงานของคณะทำงานในปีงบประมาณ 2568 พร้อมติดตามผลการดำเนินงานจากการประชุมครั้งก่อน ในเรื่องระบบสาธารณูปโภค และการปิดบัญชีของสหกรณ์ และได้กำหนดการจัดประชุมครั้งที่ 2 และ 3 ในเดือนมิถุนายน 2568 และครั้งที่ 4 เดือนสิงหาคม 2568 นอกจากนี้ ด้านการใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์การตลาด การอุดหนุนอุปกรณ์การตลาดที่จำเป็นประกอบด้วย โครงการไทยนิยมยั่งยืน สหกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนมีจำนวน 5 แห่งดังนี้ โครงการปรับโครงสร้างการผลิต การรวบรวมและการแปรรูปของสถาบันเกษตรกรรองรับผลผลิตทางการเกษตร สหกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนมีจำนวน 1 แห่งได้แก่ สหกรณ์ผู้ปลูกปาล์มน้ำมันภาคตะวันออกจำกัด โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร สหกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนมีจำนวน 1 แห่งได้แก่ สหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัด กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ผลงานที่ดำเนินการ ขับเคลื่อนผ่านผลผลิตโครงการดังนี้ 1. การจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรภายใน 150 วัน และมีวาระอนุมัติงบการเงินผ่านการตรวจรับรอง และเสนออนุมัติต่อที่ประชุมใหญ่ได้ จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่สามารถประชุมใหญ่สามัญประจำปีได้ภายใน 150 วัน โดยมีงบการเงินผ่านการตรวจรับรอง ประกอบด้วยสหกรณ์ภาคการเกษตรจำนวน 6 แห่ง สหกรณ์นอกภาคการเกษตรจำนวน 20 แห่ง กลุ่มเกษตรกรจำนวน 8 แห่ง รวมทั้งสิ้นจำนวน 34 แห่ง สหกรณ์ที่สามารถประชุมใหญ่สามัญประจำปีได้ภายใน 150 วัน โดยไม่มีงบการเงินจำนวน 2 แห่ง คือ 1. สหกรณ์บริการสุพรรณนิมิตรพานทอง จำกัด 2. สหกรณ์บ้านมั่นคงเกาะสีชัง จำกัด สหกรณ์ที่ยังไม่สามารถประชุมใหญ่ได้เลยจำนวน 1 แห่ง เนื่องจากหยุดดำเนินกิจการ เตรียมเลิกกิจการ คือ ร้านสหกรณ์พนักงานมิตซูบิชิมอเตอร์ จำกัด 2. งานส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อพิจารณาคัดเลือกและส่งรายชื่อเป็นสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรดีเด่นดังนี้ 1. สหกรณ์การเกษตรบางละมุง จำกัด 2. สหกรณ์ออมทรัพย์ไทยออยล์ จำกัด 3. การชำระบัญชีสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการชำระบัญชีจำนวน 17 แห่ง สหกรณ์ที่ดำเนินการชำระบัญชีอยู่ในขั้นตอนที่ 7 ส่งรายงานการชำระบัญชีตามมาตรา 87 จำนวน 1 แห่งได้แก่ สหกรณ์ออมทรัพย์รามาชูอินดัสทรีจำกัด สหกรณ์ที่ดำเนินการชำระบัญชีอยู่ในขั้นตอนที่ 6 ดำเนินการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินให้เสร็จสิ้น รวมทั้งขั้นตอนบังคับคดีจำนวน 6 แห่งได้แก่ สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่ดำเนินการชำระบัญชีอยู่ในขั้นตอนที่ 2 การรับมอบทรัพย์สินและหนี้สินให้เสร็จสิ้นจำนวน 5 แห่งได้แก่ สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่ดำเนินการชำระบัญชีอยู่ในขั้นตอนที่ 1 การประกาศเผยแพร่การเลิกและผู้ชำระบัญชีจำนวน 2 แห่งได้แก่ 4. โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินการภายใต้กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการสหกรณ์ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พัชรสุธาคชานุรักษ์กลุ่มชาวบ้านอำเภอบ่อทอง ดำเนินการจัดโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์จังหวัดชลบุรีประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ โฮมสเตย์บ้านเขาใหญ่ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2567 โดยมีกลุ่มชาวบ้านและเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 20 ราย โดยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักการอุดมการณ์วิธีการสหกรณ์ พร้อมทั้งส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มดำเนินกิจกรรมในรูปแบบของกลุ่มเตรียมการสหกรณ์ กิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ดำเนินการจัดกิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์แล้วจำนวน 1 ครั้งได้แก่ ครั้งที่ 1 จัดที่อำเภอเกาะจันทร์ มีผู้เข้ารับบริการคลินิกสหกรณ์จำนวน 101 ราย ครั้งที่ 2 จัดที่อำเภอพานทอง จะดำเนินการจัดในช่วงเดือนมีนาคม 2568 กิจกรรมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในปีงบประมาณ 2568 มีเป้าหมายดำเนินงานจำนวน 2 แห่งประกอบด้วย 1. สหกรณ์บริการสุพรรณนิมิตรบ้านบึงประชาร่วมใจจำกัด 2. สหกรณ์การเกษตรสัตหีบจำกัด ดำเนินการโอนเงินอุดหนุนให้สหกรณ์จำนวน 2 แห่งเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 เพื่อนำไปดำเนินกิจกรรมดังนี้ สหกรณ์บริการศุภนิมิตบ้านบึงประชาร่วมใจจำกัด ดำเนินการจัดกิจกรรมอบรมโครงการส่งเสริมการปลูกผักอินทรีย์ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2568 มีสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมจำนวน 20 ราย สหกรณ์การเกษตรสัตหีบจำกัด ดำเนินการจัดอบรมโครงการพวงกุญแจผ้าบาติก ส่งเสริมอาชีพสมาชิกตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ระหว่างวันที่ 20-22 มกราคม 2568 มีสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมจำนวน 20 ราย ปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติราชการ 1. ผู้ชำระบัญชีอยู่ระหว่างการจัดการทรัพย์สิน กรณีจ่ายคืนค่าหุ้นให้กับสมาชิกมีหลายราย ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน 2. ผู้ชำระบัญชีได้ส่งงบการเงินตามมาตรา 80 แล้ว อยู่ระหว่างผู้สอบบัญชีดำเนินการตรวจสอบ 3. การที่ผู้ชำระบัญชีบางแห่งจัดทำงบการเงินตามมาตรา 80 ไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากสหกรณ์ปิดบัญชีไม่ได้ตกค้างมาหลายปี และเอกสารทางบัญชีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ จึงต้องใช้เวลานานพอสมควร กลุ่มตรวจการสหกรณ์ ผลงานที่ดำเนินการขับเคลื่อนผ่านผลผลิตโครงการดังนี้ 1. การตรวจการสหกรณ์ การแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนข้อบกพร่อง การกำกับดูแลคุ้มครองระบบสหกรณ์ผลการดำเนินงานคือ 1. การประชุมซักซ้อมการตรวจการจำนวน 1 ครั้ง ดำเนินการเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 2. การตรวจการสหกรณ์โดยทีม 25%เป้าหมายจำนวน 25 แห่ง ดำเนินการแล้วจำนวน 19 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 76 3. การตรวจการตามคำสั่งนายทะเบียน ร้อยละ 15 สหกรณ์เป้าหมายจำนวน 15 แห่ง ดำเนินการแล้วจำนวน 11 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 53 4. การตรวจสอบยืนยันยอดภาระผูกพันที่สมาชิกมีอยู่กับสหกรณ์ สอบทานหนี้ของสหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์เครดิตยูเนียน 20%ของสหกรณ์ 5 แห่ง 250 ราย สอบทานหนี้แล้ว 2 แห่ง 100 ราย คิดเป็นร้อยละ 40 ไม่มีลูกหนี้ปฏิเสธหนี้ 5. การจัดประชุมคณะทำงานระดับจังหวัดเป้าหมาย 4 ครั้ง ดำเนินการแล้วจำนวน 2 ครั้ง 6. การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนแผนงานและเสริมสร้างองค์ความรู้ชำระบัญชีจำนวน 1 ครั้ง ดำเนินการเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 23-24 ธันวาคม 2567 มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 30 คน การป้องกันและปราบปรามการทุจริตในสหกรณ์ การแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนข้อบกพร่องของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 จังหวัดชลบุรีมีข้อร้องเรียนจำนวน 1 แห่งคือ สหกรณ์บริการศุภนิมิตพานทองจำกัด โดยสมาชิกร้องเรียนให้ตรวจสอบการรับชำระหนี้ของคณะกรรมการดำเนินการ ซึ่งนายทะเบียนสหกรณ์ได้มอบหมายให้คณะผู้ตรวจการสหกรณ์ประจำจังหวัดชลบุรีชุดที่ 5 ตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์ที่ ชบ 18/2567 ลงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 ดำเนินการตรวจสอบหาข้อเท็จจริง เพื่อประกอบการพิจารณาการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของนายทะเบียนสหกรณ์ หรือเพื่อใช้เป็นข้อมูลแจ้งตอบชี้แจงผู้ร้องต่อไป จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์ที่มีข้อบกพร่องจำนวน 6 แห่งดังนี้ ซึ่งสหกรณ์ทั้ง 5 แห่งได้ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์แล้ว อยู่ในกระบวนการยุติธรรมและยังต้องติดตามให้สหกรณ์ได้รับการชดใช้ความเสียหายให้แล้วเสร็จ ส่วนอีกหนึ่งแห่งคือ สหกรณ์บริการศุภนิมิตพานทองจำกัด สหกรณ์ไม่แก้ไขข้อบกพร่องให้เป็นไปตามที่นายทะเบียนสหกรณ์สั่งการ สหกรณ์จังหวัดชลบุรีในฐานะรองนายทะเบียนสหกรณ์ปฏิบัติการแทนนายทะเบียนสหกรณ์จึงได้ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ตามมาตรา 132 แห่งพระราชบัญญัติสหกรณ์และเสนอให้ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์พิจารณา ใช้อำนาจตามมาตรา 22 วงเล็บ 4 ปลดคณะกรรมการบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฝ่าฝืนคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์พ้นจากตำแหน่ง ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์และอยู่ในระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวน 2. สหกรณ์ที่มีผลการดำเนินงานขาดทุนสะสมมูลค่าหุ้นติดลบ จังหวัดชลบุรีมีสหกรณ์ที่มีผลการดำเนินงานขาดทุนสะสมมูลค่าหุ้นติดลบจำนวน 10 แห่งดังนี้ เป็นสหกรณ์ที่มีมูลค่าหุ้นติดลบจำนวน 3 แห่งคือ และมูลค่าหุ้นเป็นไปตามข้อบังคับจำนวน 1 แห่งคือ สหกรณ์บริการศุภนิมิตบ้านบึงประชาร่วมใจจำกัด ในปีบัญชี 30 กันยา 67 กลุ่มตรวจการสหกรณ์ได้ดำเนินการแนะนำส่งเสริมให้สหกรณ์จัดทำแผนปรับปรุงการดำเนินงาน และติดตามให้สหกรณ์ดำเนินการให้เป็นไปตามแผนเป็นประจำทุกเดือน การแก้ไขปัญหาสหกรณ์ที่มีงบการเงินประจำปีที่ตกค้างการสอบบัญชี เป้าหมายทั้งหมดจำนวน 7 แห่ง มีสหกรณ์ที่ปิดบัญชีและผู้สอบบัญชีรับรองงบการเงินเรียบร้อยแล้วจำนวน 2 แห่งคือ 1. สหกรณ์ออมทรัพย์บริษัทวาโบประเทศไทยจำกัด และ 2. ร้านสหกรณ์พนักงานมิตซูบิชิมอเตอร์จำกัด ส่วนอีก 5 แห่งได้แก่ ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการขับเคลื่อนแผนงานและเร่งรัดให้สหกรณ์ปิดบัญชีและส่งงบให้ผู้สอบบัญชีตรวจสอบ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ขอขอบคุณท่านผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์เขตตรวจราชการที่ 8 และ 9 ที่กรุณาให้เกียรติมาตรวจเยี่ยมและให้แนวทางการปฏิบัติราชการ พร้อมทั้งให้กำลังใจบุคลากรในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เป็นไปตามแผนการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2568 ขอบคุณค่ะ